องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงตอง ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดแพร่ แอ่วกาดขัวสลิงฮิมยมครั้งที่สาม ในวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สี่โมงแลงเป็นต้นไป ณ ท่าน้ำยมวัดทองเกตเก่า หมู่ที่สอง ตำบลเวียงตอง ภายในงานพบกับ มหกรรมสินค้านานาชนิด ของกิน ของใช้ ผลิตภัณฑ์ของคนในชุมชน ร้านค้าจากคลองถม นิทรรศการภาพเก่าเล่าอดีต การแข่งขันปรุงอาหาร ยำไก่เมือง ร่วมเป็นแฮงใจ ผู้เข้าร่วมการประกวดร้องเพลง มนต์เพลงลูกทุ่ง ขัวสลิงฮิมยม จากตัวแทนทั้ง สิบสอง หมู่บ้าน และการแสดงจากเด็กนักเรียน โรงเรียนอนุบาลอบต.เวียงตอง
แม่ดอกบัวที่อยู่ในตา จะบานคอยพระหรือบานคอยเนน
ใส่หม้อห้อม หิ้วตะกร้า ถือถุงผ้า จ่ายตลาด แล้วปะกั๋นตี่ ท่าน้ำยมวัดทองเกตเก่า ในวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ มาแอ่วงานกาดขัวสลิงฮิมยม แอ่วกาดเวียงตอง มองวิถีถิ่น กำกินเมืองเปอเลอะ มาแอ่วเน้อกาดขัวสลิง สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงตอง และที่สำคัญ ผู้ร่วมงานทุกท่านต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
พูดจา สนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำทีจนทุ่ง สะเทือน